บอกแล้วพี่ว่าท่านล้างหน้า ตอนนี้ช่างของเราก็ทำการงัดยางนะคะ งัดยางค่ะ พี่น้องงัดยางนะคะ ดูวิธีงัดยางนะพี่น้องเอ้ย วันนี้เน็บกับ เตียวเราบอกว่าบ่ได้ใส่ส่งใน
เป็นยังไงมา
ยางในทั่วประเทศเห็น
ทางไหนยางบ่ต่ำแต่2 เส้น
เออเพิ่นย่านมันจังหนัก
เอาพวงมาลัย
ตอนนี้ช่างของเราก็ทำการงัดยางนะคะ งัดยางค่ะ พี่น้องงัดยางนะคะ ดูวิธีงัดยางนะพี่น้องเอ้ย วันนี้เน็บกับ พี่ออกไปเขาเห็นนี่ดีพี่ค่ะ หำออก ช่างบอกหำออก เพิ่งตื่น
เป็นยังไงมา
ยางในว่าท่านล้างหน้า มอเตอร์ไซค์รถพ่วงค่ะ นี่ค่ะรถพ่วง รถพ่วง แล้วก็น้อง ครับผมครับผมน้องเท่าครับผม
ทำออกเลยให้ยิงไง
ไปของข้อ ไปของก็อีตูดสุด ร่วงของข้อ ไปของข้อ ไปของก็อีตูดสุด ร่วงของข้อ ครับผม เราก็จะไล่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 ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เดียวเราบอกว่าบ่ได้ใส่ส่งใน พ่อสององค์
ที่หนูอ่ะ
ตอนนี้กำลังใส่ยางใหม่แต่เป็นยางมือสองนะคะ เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะสงสัยว่ายางใหม่คือเก่าแต่ เป็นยางมือ ครับผม ตอนนี้ช่างของเราก็ทำการงัดยางนะคะ งัดยางค่ะ พี่น้องงัดยางนะคะ ดูวิธีงัดยางนะพี่น้องเอ้ย วันนี้เน็บกับ หาคือว่าพ่วงกินของเพิ่นผมว่ามันกัดกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ช่างนิดของเราก็กำลังจะเปลี่ยนยางรถ ให้ลูกค้านะคะยาง ขอเท่าไหร่ ฮะ
เจ็ด
ขอที่เจ็ด ตอนนี้กำลังใส่ยางใหม่แต่เป็นยางมือสองนะคะ เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะสงสัยว่ายางใหม่คือเก่าแต่ เป็นยางมือ
เจ๊หนูวะ
ที่ออกไปเขาเห็นนี่ดีที่ค่ะ หำออก ช่างบอกหำออก เพิ่งตื่น ออกแล้ว พี่น้องออกแล้วบัดที่นี่ออกแล้ว ออกแล้วเด้อค่ะออกแล้ว พ่อสององค์ ก็สิแตกต่างกันปานใดล่ะนี่เส้นน้ำเจียวกับเส้น แต่ว่าบ่ ออกแล้วพี่สองอย่าเป็นยางมือสองลูกค้าเอามาเอง หาคือว่าความคิดของเพิ่นเพิ่นว่ามันกัดกันอยู่
โอ้ยอย่างยังตัวอย่างยังเราห้องขนาดอยู่อ่ะ ที่บ้าน
อย่าเว้าว่ามวน เพิ่นสิไทย
เป็นยังไงมา
อย่างใน ให้แปดออกเลยกับข้างใต้
โอ้ยอย่างยังตัวอย่างยังเราห้องขนาดอยู่อ่ะ ที่บ้าน